พาณิชย์จัดงานมหกรรมธงฟ้าขับเคลื่อนเศรษฐกิจภูมิภาคจังหวัดสงขลา นำสินค้าอุปโภคบริโภค สิบ หมวดกว่า หนึ่งพัน รายการ ลดสูงสุด หกสิบเปอร์เซ็นต์ และยังมีสินค้าไฮไลท์ทั้งไข่ไก่ น้ำตาลทราย น้ำมันปาล์ม ข้าวหอมมะลิ และลองกอง มาจำหน่ายให้กับพี่น้องประชาชน เพื่อช่วยลดภาระค่าครองชีพ และเพิ่มทางเลือกในการซื้อสินค้า และเชื่อมโยงสินค้าจากผู้ประกอบการจังหวัดสงขลา เพื่อช่วยเหลือเกษตรกร
วันนี้กระทรวงพาณิชย์โดย ดี ไอ ที กรมการค้าภายในนะครับและสำนักงานพาณิชย์นะครับในเขตจังหวัดภาคใต้ตอนล่างนะครับเรามาอยู่รวมกันที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับ มาร่วมงานนะครับมหกรรมธงฟ้านะครับฟื้นฟูเศรษฐกิจภูมิภาคนะครับซึ่งเป็นนโยบายหนึ่งที่ทางรัฐบาล ได้ เล็งเห็นถึงความสำคัญในการลดภาระค่าครองชีพให้แก่พี่น้องประชาชน นะครับซึ่งนอกจากเราได้นำสินค้า ที่ดีราคาประหยัด ไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน รายการมาร่วมงานแล้วนะครับเรายังมีกลุ่มพันธมิตรนะครับที่เป็นภาคส่วนและรวมไปถึงกลุ่มเกษตรกร ที่เราให้การสนับสนุนนะครับในครั้งนี้เราได้นำลองกองนะครับมาจากอุตรดิตถ์นะครับเอามาเชื่อมโยงภายในงานด้วยนะครับซึ่งได้รับการตอบรับจากพี่น้องประชาชนเป็นอย่างดีรายการของสินค้าที่เราเอามาในครั้งนี้เนี่ยนะครับเราก็จะคัดสรรสินค้าที่เหมาะสมกับความต้องการของ พี่น้องประชาชนในเขตจังหวัดภาคใต้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของข้าวสารเราก็ได้เชื่อมโยงเอาข้าวสารจากสหกรณ์สงขลา ซึ่งเป็นข้าวหอมมะลินะครับมาจำหน่ายในราคาต้นทุนนะครับมีไข่ไก่ครับเอามาจำหน่ายแผงละ เพียง เก้าสิบ บาทเท่านั้นเองและยังมีน้ำมันพืชนะครับมาจำหน่ายที่ สี่สิบสอง บาทนะครับซึ่งในการจัดงานครั้งนี้เนี่ยนะครับก็เป็นส่วนหนึ่งของภารกิจนะครับในเรื่องของการช่วยดูแลค่าครองชีพให้แก่พี่น้องประชาชนนะครับและเรายังไม่หยุดเพียงแค่นี้เรายังมีกิจกรรมดีๆนะครับโดยเฉพาะธงฟ้าเนี่ยอาทิตย์หน้าเราก็จะขึ้นไปนครสวรรค์นะครับแล้วก็ตามไปที่ลำพูนช่วงจนถึงสิ้นปีนี้เรายังจะมีการจัดนะครับ มหกรรมธงฟ้าอีก สิบเจ็ด จังหวัดนะครับดังนั้นขอให้ติดตามความคืบหน้านะครับของการจัดงานของเรานะครับผ่านช่องทางของพาณิชย์จังหวัดที่ท่านตั้งอยู่หรือนะครับเข้ามาที่เพจ Facebook เว็บไซต์ของกรมการค้าภายในก็ได้นะครับ หรือจะโทรมาสอบถามที่เบอร์ หนึ่งห้าหกเก้า ก็ได้นะครับ นอกจากนี้เรายังมีกิจกรรมดีๆ ที่คู่ขนานกับธงฟ้าก็คือธงเขียวนะครับ ธงเขียวก็คือโครงการปุ๋ยถูกยาดีต้องที่ธงเขียวนะครับ ซึ่งเราจัดไปแล้วเนี่ยนะครับ ห้า ครั้งนะครับ และเรามีแผนจะจัดอีก สิบเอ็ด ครั้งนะครับ ก็ขอให้พี่น้องติดตามนะครับ โดยเฉพาะพี่น้องเกษตรกรนะครับ ในรายการธงเขียวเนี่ยท่านก็จะได้รับปุ๋ยราคาพิเศษ ลดราคากระสอบละ สองร้อย บาท เกษตรกรหนึ่งท่าน มีสิทธิ์ซื้อถึง ห้า กระสอบ หรือว่าลดสูงสุดถึง หนึ่งพัน บาท นะครับ ก็ขอให้ติดตามโครงการดีๆ เหล่านี้ของกรมการค้าภายในต่อไปครับ ขอบคุณครับ
แล้วพบกันกับงานจำหน่ายสินค้าราคาประหยัด ระหว่างวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ บริเวณหน้าลานพระรูปลห้า สวนสาธารณะเทศบาลนครหาดใหญ่ อำเภอเมืองจังหวัดสงขลา